โอเคนะครับผมก่อนอื่นก็ขอกล่าวสวัสดีนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ ProjectTH เช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเข้าเล่นเซิร์ฟเวอร์ Rust นะฮะเซิร์ฟ ProjectTH นะครับผมอันดับแรกนะครับผม ให้เราเข้ามาในส่วนของ หน้าเว็บนะครับหน้าเว็บไซต์นะครับเว็บไซต์เดี๋ยวผมทิ้งไว้ข้างล่าง description นะฮะ ในส่วนนี้นะครับให้เราล็อกอิน ในส่วนของ Steam Steam นะฮะมาให้เรียบร้อยนะครับล็อกอินเรียบร้อย เสร็จแล้วนะครับผมให้เรา มาล็อกอินในส่วนของ หน้าเว็บนะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกจากระบบแป๊บหนึ่งนะครับ เราจะทำการ คลิกที่ Steam Login นะครับผม มันจะขึ้นบอกว่าในส่วนนี้ให้เราล็อกอิน Steam นะฮะเราก็เข้าสู่ระบบนะครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับช่องทางการเล่นนะครับ ให้กดที่ตรงนี้เลยนะครับเซิร์ฟเวอร์ต่างๆในเครือของเรานะฮะก็จะเป็น list ให้เลยนะครับ ตอนนี้ก็มีหนึ่งเซิร์ฟเวอร์นะครับคูณสาม no limit นะครับ กดเข้าเล่นนะครับ มันจะเข้าเกมให้ทันทีนะครับ แล้วก็เข้าเซิร์ฟเวอร์ให้ทันทีนะครับผม ก็ฝากเว็บไซต์นะครับ ช่องทางการติดต่อต่างๆนะครับ ก็จะมีส่วนของการซื้อแพ็กเกจ วี ไอ พี นะครับ ต่างๆ ราคา มีตั้งแต่ หนึ่ง วันนะครับหนึ่งวัน สิบห้า บาท หนึ่ง วัน ยี่สิบ บาท ก็จะแตกต่างกันไป รายละเอียดก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็น skin ห้าสิบ บาท สามสิบ วันนะครับ สามารถใช้ skin ทุกอย่างบนเซิร์ฟเวอร์ ได้เลยนะครับ แล้วก็มีสูงสุดยัน วี ไอ พี นะ สามสิบ วัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็สามารถที่จะมาดูได้นะครับ ก็ ดูผู้เล่นออนไลน์ในตัวนี้ได้เลยนะครับ ประวัติการซื้อนะครับ ประวัติการเติมเงินนะครับผม นี่นะครับ ก็เราสแกนเสร็จแล้วก็ส่งสลิปเรียบร้อย เงินจะเข้าอัตโนมัตินะครับ ก็ ขอฝากด้วยละกันนะครับสำหรับเซิร์ฟ เวอร์ ProjectTH นะครับเป็นเซิร์ฟเวอร์แผนที่ประเทศไทยนะครับ อนาคตจะมีการเพิ่มเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เพื่อตอบโจทย์ให้สำหรับผู้เล่นนะครับที่สนใจแนว custom map หรือสนใจแนวใหม่ๆนะครับผมก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีแล้วกันนะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ